ต้องมีนะ น้องคือบ่นอนท้ายรถก็มีเห็นบ่ล่ะ เงา
ละโอ้
ฮึบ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 
เย่ไล่100% 100% เอา ไปเดินไปเดินไป100%เดิน ต่อ ฟังเสียงต้องกินอย่างเดียวจับด้วย อย่าจ้องอย่าจ้อง ดีมากไปใครเสียบอลใครเสียบอลใครเสียบอลไปลงลงลงนิดเดียวนิดเดียว
เก๋มึงฉลาดเนาะมึงอยู่
เย่เย่ ด้วยเย่ อ๋ออ๋อเฮ้ยไล่100% 100% 100% เย่ เอาขึ้นเอาขึ้นเย่ ขึ้นเอาขึ้น ได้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  มาสีแดงมาสีแดงมา เฮ้ยไม่ขยับเฮ้ย ออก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 โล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 100% 100% อย่าจ้องอย่าจ้อง อย่าจ้องอย่าจ้อง เอาขึ้นเร็วเอาขึ้นเร็ว เจ็ดเย่100% 100% เย่ เย่ บอลเลยเสียบอลเลยเสียบอลเลย
ไป
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เจม ไม่เป็นไรพี่ทันบอล
บิ๊ก
มากเด้านิดหน่อย
เร็ว
เสียง่ายไปเสียง่ายไป เฮ้ยเอ็มพี่ลากพี่ลากบอลไป
อย่าจ้องอย่าจ้องเว้ย
ช่วยเลยบอลเนี่ย
เฮ้ย
เอาลงตรงกลาง ต่อไอ้เดี๋ยวเล่นไอ้เดี๋ยวเล่นต่อเดี๋ยวเล่นต่อ
เล่นเล่น ปิดบอลปิดบอลเร็วดีดีดีชี้ไว้ก่อนถอยจังหวะถอยมา ดี ไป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 นิดนึงนิดนึงเอาหาบอลเลยเอาหาบอลเลยอย่าจ้องอย่าจ้อง เย้เย้แค่นั้นเอง เหนื่อยแล้วมาพักเหนื่อยแล้วมาพักไม่เดินไม่เดินไม่เดินไม่จ้อง 100% เย้ 100% ของบอลไม่เหนื่อยของบอลไม่เหนื่อย 100% ของบอลไม่เหนื่อย เย้เฮ้ยหาบอลหาบอล ไปเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเข้าไปเร็ว หาบอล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 อย่าจ้อง
เดี๋ยวกันได้เดี๋ยวกันเลย
จ้องเหนื่อยจ้องเหนื่อยจ้องเหนื่อย
ยิ่งช้ายิ่งเหนื่อยยิ่งช้ายิ่งเหนื่อย
อย่าจ้องอย่าจ้อง เดี๋ยวบอลเดี๋ยวไอ้มวยมึงอะ เร็วเร็ว เย่กล้าเล่นกล้าเล่น 100% 100% หาบอลหาบอล เฮ้ยอย่าจ้องอย่าจ้อง 100%
เก่งนะหาบอลมวยบอล
เฮ้ย
เอาถึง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  จาน
คนตัดสินเอง3 4จบได้จบ
เรียบร้อย
ไม่ออกไม่ออก ยิงไม่ได้ของ1 2จบ ได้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 ตัดได้ฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียว
ยิงเลย เยี่ยมมาก
ไปโลโล สอง
ไป
ทำกันดีกันไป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 ทันกัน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 นิดหนึ่งไปเร็ว เอาไปเล่น กลับมากลับมากลับมา ไปอีกสุดท้ายสุดท้าย นิดเดียว เอาไปเล่นเอาไปเล่นน้องไปน้องไปเมี่ยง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 นิดนึงเมี่ยง ไอ้ทันไอ้ทันไอ้ทัน6 7 8 9 10โอเค 1-0
เดี๋ยวคนเดียวคนเดียว
เย้
มาเล่น สวน
บอล ได้โอเค สุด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  มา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 โอมมา หนึ่ง ครับเราก็ยาวเราครับ ไปถึง กลับมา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 มาเร็วเร็วเร็ว ไปดึง ที่เหลือมาเลย พอละ มามา